He uh, ate like a horse.
เขากินจุเหมือนกับม้า จากหนึ่งในบทสัมภาษณ์ของโค้ชฟิตเนสประจำสโมสร molde ที่กล่าวถึงฮาแลนด์และเหตุผลใดที่ทำให้เขาได้กลายมาเป็นนักเตะระดับแถวหน้าของโลก ใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ โอเล่ กุนนาร์ โซชา โค้ชฟิตเนส เชฟทำอาหาร หรือคุณพ่อผู้ที่เป็นแบบอย่างนักฟุตบอลให้กับเขา และรับชมเรื่องราวต่างๆที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ
Erling Braut Haaland.
สโมสรที่เปลี่ยนแปลงฮาแลนด์ ในช่วงแรกนะครับจะขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปที่เมือง molde หนึ่งในการผจญภัยชีวิตค้าแข้งในช่วงแรกเริ่มของฮาแลนด์นั้นได้เกิดขึ้นที่นี่ molde เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในแถบตะวันตกของประเทศนอร์เวย์ ซึ่งอยู่ห่างจากออสโล เมืองหลวงของประเทศประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ณ เมืองแห่งนี้นะครับก็มีสโมสรฟุตบอลอันเป็นที่รักของแฟนบอล นั่นก็คือสโมสรโม เอฟ เค ซึ่งเป็นสโมสรที่โอเล่ กุนนาร์ โซชา ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยค้าแข้งอยู่กับทีมนี้ในสมัยก่อน และก็ยังเป็นอดีตผู้จัดการทีมแห่งนี้ด้วยเช่นกัน อาจจะพูดได้ว่าโซชาครับคือบุคคลที่หยิบยื่นโอกาสให้กับฮาแลนด์ได้พัฒนาฝีเท้าของตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง หนึ่งในบทสัมภาษณ์ของฮาแลนด์ครับเขากล่าวถึงโอเล่ กุนนาร์ โซชา อดีตเจ้านายเก่า ฮาแลนด์ครับบอกว่าเขาได้สอนผมหลายอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในสนามหรือนอกสนาม เขาคือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ครับ เขาเคยคว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกและเขาคือเพชฌฆาตของจริงครับ นั่นทำให้เขาเรียนรู้เทคนิคการทำประตูจากโอเล่ กุนนาร์ โซชานั่นเอง และคงปฏิเสธไม่ได้ว่าโซชานั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้ฮาแลนด์นั้นเป็นกองหน้าจอมถล่มประตู กลับมาที่สโมสรโม เอฟ เค ครับ เอเคอร์สเตเดียมคือรังเหย้าของสโมสร แล้วก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ฮาแลนด์ได้พัฒนาฝีเท้าตัวเองในการเล่นฟุตบอล ในปี สองพันสิบเจ็ด โม เอฟ เค ครับได้ทำการควักเงินที่สมเหตุสมผลจำนวน สองแสน ยูโร ในการเซ็นสัญญาคว้าเออร์ลิง ฮาแลนด์มาจากสโมสรบรุยเนอร์ซึ่งต้องให้เจ้าตัวเป็นคนออกเสียงให้ฟังน่าจะชัดเจนกว่านะครับ
Bryne.
ทีมนี้ครับเป็นสโมสรที่ฮาแลนด์เล่นให้ตั้งแต่เขายังเป็นเยาวชนของสโมสร จากการย้ายเข้ามาสู่ทีมใหม่ เออร์ลิง ฮาแลนด์ที่ตอนนั้นครับยังเป็นเด็กที่มีรูปร่างผอมและบอบบาง และเหตุปัจจัยใดที่ทำให้เออร์ลิง ฮาแลนด์นั้นกลายมาเป็นกองหน้าร่างยักษ์ที่แข็งแกร่ง จริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปครับ และอาจจะกล่าวได้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็อาจจะเป็นโค้ชฟิตเนสและแม่ครัวที่เป็นเชฟทำอาหารประจำสโมสร ทาวเบียกเฮาเกนหรือชื่อเล่นของเธอคือแทนเทอร์แทนเทอร์ครับเธอเป็นเชฟทำอาหารประจำสโมสร เธอเป็นคนที่ดูแลเรื่องโภชนาการและอาหารการกินของฮาแลนด์หนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่เธอบอกว่า ตอนที่ฮาแลนด์เข้ามาสโมสรใหม่ๆ เด็กคนนี้เป็นคนที่มีรูปร่างผอม ซึ่งตอนนั้นเขามีอายุ สิบหก ปี และก่อนที่ฮาแลนด์จะย้ายไปทีมซัลซ์บวก เขาก็มีอายุ สิบแปด ปีแล้ว แทนเทอร์บอกว่าในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนั่นแหละครับ ฮาแลนด์นั้นเขาเจริญเติบโตเร็วมากๆ อย่างไม่น่าเชื่อ เธอบอกว่าฮาแลนด์นั้นกินเยอะมากๆ และเธอยังเปิดเผยถึงเมนูอาหารที่ฮาแลนด์ชอบรับประทานมากที่สุด นั่นก็คือ kjøttkaker เป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศนอร์เวย์ ซึ่งมันก็คือลูกชิ้นที่ราดด้วยซอสนั่นเอง และมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นหลักฐานที่บอกว่าฮาแลนด์นั้นรับประทานอาหารในปริมาณที่เยอะจริงๆครับ โดยแทนเทอร์ครับเธอได้เล่าให้ฟังว่ามันมีอยู่บ่อยครั้งครับที่ฮาแลนด์มาขอให้เธอห่ออาหาร เพื่อที่จะเอากลับไปทานที่บ้านอีกด้วย ซึ่งก็คงไม่น่าแปลกใจนะครับ จากเด็กผอมโซจนกลายร่างมาเป็นยักษ์ในเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น ซึ่งอีกหนึ่งคนที่สามารถยืนยันเกี่ยวกับการพัฒนาการเจริญเติบโตของเด็กคนนี้ ก็คือบอเรสตินสลิตที่เป็นโค้ชฟิตเนสประจำสโมสร เขาให้สัมภาษณ์ว่าฮาแลนด์เขากินเยอะและกินจุเหมือนกับม้าเลยล่ะครับ ซึ่งโค้ชฟิตเนสคนนี้ครับ หน้าที่ของเขาก็คือการทำให้มั่นใจว่าฮาแลนด์จะต้องมีรูปร่างและมีสัดส่วนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ครับ นั่นหมายถึงการทำให้ฮาแลนด์นั้นตัวหนาขึ้น ใหญ่ขึ้น มีรูปร่างสูงขึ้น และเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้กับเขา อาจจะไม่ใช่งานที่ง่ายครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นมันได้ตอบแทนเขา เพราะส่วนสูงของฮาแลนด์นั้นเพิ่มขึ้นมา แปด เซนติเมตร ในระยะเวลาเพียงแค่ สอง ปีครับ และเขาก็ยังมีรูปร่างที่กำยำและหนาขึ้น และตอนนี้ส่วนสูงของเขาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งสูงพอๆกับนักเตะที่เป็นไอดอลของเขาอย่างสลาตัน อิบราฮิโมวิช บอเรสตินสลิตครับเขาบอกว่าช่วงที่ฮาแลนด์เข้ามาใหม่ๆ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาเจริญเติบโตเร็วมากๆ และเขาต้องระมัดระวังเรื่องน้ำหนักตัว คือต้องทำให้ฮาแลนด์นั้นมีน้ำหนักตัวที่มันสมดุลกับส่วนสูงของเขาในการเล่นฟุตบอล เออร์ลิง ฮาแลนด์เล่นให้กับสโมสรโม เอฟ เค ไปทั้งสิ้น ห้าสิบ นัด และยิงไป ยี่สิบ ประตู และหนึ่งในความทรงจำที่เขาทิ้งไว้ให้กับแฟนบอล ก็คือการถลุงคนเดียว สี่ ประตู ในการเจอกับสโมสรบรัน ในการแข่งขันฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ และ สี่ ลูกที่เจ้าตัวยิงได้นั้นเกิดขึ้นในระยะเวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเองครับ ก่อนที่เรดบูลซัลซ์บวก สโมสรยักษ์ใหญ่จากออสเตรีย ได้ทำการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า บุคคลผู้ที่เป็นแบบอย่างในการเป็นนักฟุตบอล บุคคลที่เป็นต้นแบบในการเป็นนักฟุตบอลนะครับคนแรกๆก็คงต้องเป็นคุณพ่อของเขาครับ อัลฟ อิงเก้ ฮาแลนด์ โดยคุณพ่อของเขาครับเคยค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกกับสโมสร Nottingham Forest Leeds United และ Manchester City เขาลงเล่นให้กับลีกสูงสุดของอังกฤษไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นัด และรับใช้ทีมชาตินอร์เวย์ไป สามสิบสี่ นัด ซึ่งถ้าจะบอกว่าบุคคลที่ทำให้เออร์ลิง ฮาแลนด์นั้นหลงรักฟุตบอลก็คงจะเป็นคุณพ่อของเขาครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าคุณพ่อของเขาคือแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา เขาบอกตัวเองเสมอครับว่าเขาใฝ่ฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพในระดับสูงเหมือนกับคุณพ่อของเขา และต้องการที่จะก้าวข้ามคุณพ่อตัวเองเพื่อไปในจุดที่สูงกว่านั้น อัลฟ อิงเก้ ฮาแลนด์เป็นที่จดจำของแฟนบอลในพรีเมียร์ลีก เมื่อปี สองพันหนึ่ง ในเกมดาร์บี้ของเมืองแมนเชสเตอร์ระหว่างยูไนเต็ดกับซิตี้ โดยเหตุการณ์นั้นนะครับ อัลฟ อิงเก้ ฮาแลนด์ครับเขาโดนรอยคีนกัปตันทีมปีศาจแดงเสียบเข้าไปนะฮะ ซึ่งรอยคีนเนี่ยต้องการเอาคืนนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณพ่อของฮาแลนด์เคยทำให้เขาบาดเจ็บเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเหตุการณ์นั้นครับเป็น หนึ่งในการ tackle เป็นการเข้าบอลที่สุดโหดที่สุดนะในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เหตุการณ์นั้นครับทำให้คุณพ่อของฮาแลนด์ต้องประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรัง จนต้องแขวนสตั๊ดไปในที่สุด แต่คุณพ่อของฮาแลนด์ก็ไม่เคยบอกตรงๆนะครับว่ารอยคีนคือคนที่ทำให้เขาต้องเลิกเล่นฟุตบอล เพราะเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Daily Mail เมื่อปี สองพันสาม เกี่ยวกับเหตุการณ์เข้าบอลสุดโหดของรอยคีน โดยคุณพ่อของฮาแลนด์นั้นตอบว่าเหตุการณ์ปะทะครั้งนั้นทำให้ผมต้องเลิกเล่นฟุตบอลใช่หรือไม่นะเหรอ เอาเป็นว่าผมไม่สามารถลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีได้อีกเลย และเหตุการณ์นี้เองครับที่อาจจะทำให้เออร์ลิง ฮาแลนด์นับถือในตัวคุณพ่อของเขา สิ่งนั้นก็คือความเป็นมืออาชีพนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนครับก็คือเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับ โดยคุณพ่อของฮาแลนด์ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว บี บี ซี เกี่ยวกับการปะทะกันกับรอยคีนคนเดิมนั่นแหละครับ และคราวนี้ครับคุณพ่อของฮาแลนด์เขาบอกว่าเขาน่ะไม่โทษรอยคีนหรอกครับที่เป็นคนเล่นงานขาของเขา และคุณพ่อของฮาแลนด์ครับเขาก็กล่าวถึงหนังสือชีวประวัติของรอยคีน โดยมีหนึ่งประโยคครับที่รอยคีนเขียนลงในหนังสือ รอยคีนครับเขาเขียนว่าเขาเนี่ยรอคอยที่จะล้างแค้นคุณพ่อของฮาแลนด์ในเกมนัดนั้น และอัลฟ อิงเก้ ฮาแลนด์ครับเขาก็บอกว่าการที่รอยคีนเนี่ยพูดว่า ตัวเองต้องการที่จะล้างแค้น สิ่งนั้นครับมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการเล่นฟุตบอลเลยแม้แต่น้อยครับ และประโยคนี้แหละครับมันอาจจะแสดงถึงความเป็นมืออาชีพทั้งในสนามและนอกสนามของคุณพ่อฮาแลนด์ที่ไม่เอาเรื่องส่วนตัวมามีอิทธิพลกับเรื่องในสนามมากจนเกินไป แม้กระทั่งการสัมภาษณ์ออกสื่อครับเขาก็ได้ให้คำตอบเป็นมืออาชีพอย่างสุดๆ ด้วยการที่มีคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลนี่แหละครับมันได้ซึมซับเข้าไปในตัวของเออร์ลิง ฮาแลนด์ ทำให้เขาอยากเป็นนักฟุตบอลระดับมืออาชีพเหมือนกับคุณพ่อ ซึ่งอัลฟ อิงเก้ ฮาแลนด์ครับเขาก็ยังบอกอีกว่าลูกชายของเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับของลีดส์ยูไนเต็ด ซึ่งเป็นทั้งอดีตต้นสังกัดเก่าของคุณพ่อ และก็ยังเป็นเมืองที่เขาเติบโตมาด้วย แต่คุณพ่อของเขาครับก็บอกว่าฮาแลนด์นั้นเขาก็เป็นแฟนคลับของทุกสโมสรที่คุณพ่อเขาเล่นให้นั่นแหละครับ ใครจะรู้ล่ะครับในอนาคตฮาแลนด์อาจจะได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกเหมือนกับคุณพ่อของเขาผู้ที่เป็นต้นแบบนักฟุตบอล ก็ไม่แน่นะครับในอนาคตเราอาจจะได้เห็นฮาแลนด์ในสีเสื้อของยูงทองหรือเรือใบสีฟ้าก็เป็นได้ครับ แต่ถ้าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะยากหน่อย ทำไมนะครับ อาจจะเป็นเพราะวีรกรรมของรอยคีนที่ทำไว้กับคุณพ่อของฮาแลนด์ก็เป็นได้ครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์คือนักเตะที่อุทิศช่วงเวลาวัยรุ่นของเขาให้กับการเล่นฟุตบอลอย่างแท้จริงครับ เขาทำงานหนักฝึกซ้อมมากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ เพราะความท้าทายของเขาก็คือการเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสเข้ามารับชมช่องเล็กๆช่องนี้ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ